ควรต้องใส่ skin ทองอวดคนอื่นด้วยอ่ะ
ก็ยูเป็นคนไม่มี skin ทองอะค่ะต้องทำใจพวกพี่มันรวย ดวงดีเปิดได้
โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรนะครับพี่เดี๋ยวหนูเติมแป๊บหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวหนูเติมแป๊บหนึ่งนะนะ
หนูเติมมาแล้วครับพี่
แรงมาก skin ทองช่ำแล้ว
เติม
map คือป่าวงกตอันนั้นอะไรอ่ะ อู้ป้าขายเสื้อเวอร์อีนั่นอ่ะ
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย และการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน Oh my god คลิกเลยที่ cleverpaygame dot com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้ม และยังมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งแสนไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่า หนึ่งแสน บาท Oh my god และยังมีโค้ดพิเศษจากช่องเรา CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใส่กันนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay Oh my god ทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ Oh my gosh
มาแล้ว เกิดบ้าน อุ๊ย กวาง อีกวางมันเกิดน้ำเขียวระวังนะ ว้าย
โดดเล่นอยู่มันกระโดดเล่นอยู่ skin ทอง skin ทอง
ใช่ skin ตุดจีนมานี่มาก่อนอะ
มาอีกประกอบ
ว้ายหัวใจเต้นทำไมต้องเป็นกู กูขอร้องการจูที่ดีคือการแอบ
แอบเหมือนเมื่อวานอ่ะ
ว้ายว้ายว้ายมันยกแขนขึ้นกินเต่าบินซอยเอาแขนลง ว้ายไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออไปแล้วนะระวังนะใครอยู่กลางแมปมันเดินไปกลางแมปใกล้ๆบ้าน อุ้ยเจอแม่แม่นางขายเสื้อผ้า <laughs> อีป้าขายเสื้ออีดอกเจอแน่ ตายแล้วเหรอไม่รอดแล้ว <laughs> แล้วคือให้ตัวปั่นช้าสามตัวปั่นกัน <laughs> เร็วเวอร์ ใช่ป้ามึงตัวมันปั่นช้าปะ สิบเปอร์เซ็นต์
ปั่นช้าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
เออสิบเปอร์เซ็นต์ฉ่ำๆรวมกันสามสิบฉ่ำๆ
แต่จุกแต่จุกมาก็ถ้าจุกมาก็เหมือนได้ตัวปั่นเร็วตัวหนึ่งอะ
อุ้ยฉ่ำอยู่นะเนี่ยแม่นางขายผ้า หนูลดเกิน เครื่องห้าสิบละ
ฉันต้องซับแม่นางขายผ้าหน่อยละ
<coughs> แม่นางขายเสื้อผ้านางควรแบบใช้ของหมดแล้วสามารถเปิดกล่องใช้อันอื่นได้อะกูว่าตัวมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นอะ
โดนดึงเทเลอร์ตายมันอะไม่โดน
อุ้ยสวย ขึ้นจะเสร็จแล้ว ว้าย กวางมัน เอือ มีคนจ่ายสิบสองเห็นนะคะ
มา
ลากมาหาอีห่าเด็กหนังเตะกะโหลกโกโกอีดอกไปขายเสื้อแถวสำเพ็งไป
ว้าย ไปแล้วอุ้ยอุ้ยนางอันนั้นนางเล่นนางเล่นความเลิศของนาง โดยการตกจากที่สูงแล้วขาหัก <laughs> แล้ววิ่งเร็ว <laughs> ดอก พาสีใหม่ค่ะ ตกจากที่สูง
ถือกองไฟวิ่งมาหิวไหม
ขึ้นไปปั่นข้างบนดีไหมไม่ดีกว่าปั่นนู้นน่ะ
กองไฟถือกองไฟวิ่งมาไหม
มันเอากูแล้วมันไม่เอามันแล้ว
ว้าย จริงปะ ตายเอื้อ
อยู่นี่
โอ้โหช่ำเลยคุณนะ
ปิดตายห้องวีปิดตายห้องวี
ไม่ได้
รอมันขึ้น
<laughs> อีดอกปิดตายห้องวี
รอรอรอมันขึ้นมาดักไงแล้วก็ Power Ranger ลงไปอ่ะแล้วก็ปิดตาย
เออตื่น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 โดนกูตื่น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  ตื่น
เอามัน
ตื่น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 ไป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 
โอ๊ยอีดอกวิ่ง
ไป ใครตัวจริงมันรู้ ไปแล้วอีพีเบิร์ดกูตายแน่เลย ว้ายนี่เจอพลังแห่งว้าย ว้าย มึงกูกูจะกดสิบสองแต่มันมาโดนอีลูกถุงนิรภัยอ่ะมันดีดด้วยกู
<laughs>
เหี้ย ตัวดักดับเพลิงจริงไหมอีห่ายิ่งกว่าตัววางเพลิง น้อย
อุ้ยมันวางลมแฟรี่ไว้
เป็นอะไรอ่ะมึงเหอะทามมึงเกมนี้ชอบบูดตลอด
อายุอายุ อ้าว
มันต้องลงมาแล้วแหละ
น้องขาเกรงใจ skin ทองพี่ด้วยนะคะมันไม่ใช่เรื่องตลก
เอาตายพี่
ว้าย นะคะรวมพลคน skin ทอง คนที่รอดเท่ากับ ป้าขายผ้าอีดอก
และอีป้าขายผ้าโดนไล่ต้นเกมค่ะอีดอกลากมาใส่
อุ้ยป้าขายผ้าจะโชว์ step มึง step ขาหักแล้ววิ่งเร็วมึงเราดู ว้ายอ้ายมันกรีดอยู่ข้างบน ว้ายมันทำอะไรอ่ะ จะลงมาไหม นักวางเพลิง วางเพลิงเวอร์อีดอกเมื่อกี้เอือไปไม่รอดกันแล้วตายหากันหมดแล้ว ห้อง วี ไอ พี มากยิ่งกว่าที่ป่วน skin ทองจมสู่ธรณี ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือมากดกับเพื่อนสนุกๆเนาะก็คือแบบตลกเวอร์ skin ทองก๊อปเกรด Z นะจ๊ะใครยังไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อไป อันหาเอาไว้นะน้องมันเป็นอีก skin หนึ่งเป็น skin ฟ้าเนาะที่สวยมากเราแบบคล้ายๆ skin ทองเวอร์ก็เลยแบบเอ้ยเอามาทำคอนเทนต์ดีกว่าเออก็คือฉ่ำเกินคุณนาสนุกมากตอนนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย